สวัสดีค่ะ พี่เพนพีริยาวันเนยค่ะนะคะ วันนี้มีข่าวมาคุยกับน้องๆแฟนคลับ แล้วก็พี่ๆแฟนคลับคนไทยนะคะ คือเรื่องเดือนธันวาคมอะค่ะรัชกาลที่สิบอะค่ะเขาจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนไทยอะค่ะ เพนก็รู้ว่าจะแจกกลุ่มเปราะบางอันดับแรกอะผู้สูงอายุผู้พิการที่มีรายได้น้อยอะค่ะ กลุ่มเปราะบาง คือคนรวยนี่เขาไม่ได้ให้นะคะ ใช่ แต่ว่าเขาก็จะให้คนจน คนฐานะปานกลาง แล้วก็เด็กนักเรียนนักศึกษาค่ะ คือเพนเพนไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ต้องฟังนายกอนุทินนะคะนะคะ ใช่ แต่เลือกตั้งสมัยหน้า เพนกำลังคิดอยู่ว่าจะเลือกลุงป้อม หรือว่าจะเลือกพรรคส้มดี คือเพนเป็นผู้พิการทางจิตใจอะค่ะ เป็นโรคคิดสั้นชอบฆ่าตัวตายอะค่ะ ชอบฆ่าตัวตายด้วยการกินน้ำยาล้างห้องน้ำตายอะค่ะ ซึ่งพ่อฟงเขาก็หมดเงินรักษาเป็นเป็นสามสิบสี่สิบล้านนะคะ ก็เพนอยากไปสวรรค์ไปอยู่กับท่านพ่อ บ้านพระราชวังเพนก็อยู่บนสวรรค์นะคะ อยู่กับท่านพ่อท่านแม่ครอบครัวเพนน่ะนะคะ คือเพนเพนจะบอกว่าเพนรักพ่อฟงมากที่สุดในโลก และเพนรักสามีเพนทุกคนเลยเท่ากับพี่เอลิซาเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนปีหน้าจะมากอบมาหอมารู้ตัวโอเคได้ เพนจะไม่ได้ว่าอะไร เพนขอแค่หกปีแบบไม่รู้ตัว เดี๋ยวถ้างวดนี้เพนถูกหวยเพนจะซื้อที่นอนให้เขาใหม่นะคะเพนจะซื้อที่นอนให้เขาใหม่มันเก่าไปแล้วใช่ไหมคะมันเพนนอนมาห้าปีมันเก่าไปแล้วเดี๋ยวเพนจะซื้อที่นอนให้สามีเพนใหม่ เพนอยากให้สามีเพนนอนสบายๆนอนในห้องกับเพนอะนะคะ ตอนนี้เพนทำงาน Affiliate บริษัทดอกลิฟอยู่ ตัวเพนเองเพนเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เป็นหนูทดลองผลิตภัณฑ์ของ Affiliate บริษัทดอกลิฟอะค่ะ อันนี้เป็นแขนเพนนะคะ เห็นไหมว่าหน้าเพนขาวกว่าแขนเพนอีกนะคะ เพนเป็นคนแขนแบบแขนมันจะดำกว่าหน้านะคะ แต่เพนก็ขาวทั้งตัวเหมือนที่คนไทยเห็นใน YouTube อะค่ะนะคะ คือเพนเพนอยากให้พนักงานบริษัทดอกลิฟมีรายได้อะค่ะ แล้วเพนก็จะช่วยเขานะคะ ใช่ว่าจะไม่ช่วย แค่ดาวน์โหลดคลิปที่เพนบอกว่าที่ดาวน์โหลดคลิปที่เพนบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ต่อๆกัน แล้วก็ลงชื่อสมัครสมาชิก ถ้าเดี๋ยวมีลูกค้าชาวไทย ชาวต่างประเทศหรือชาวต่างชาติซื้ออ่ะคุณก็จะได้เงินเองนะคะ ใช่ เพนยอมรับว่าสินค้าบริษัทดอกลิปเป็นของแม่ชมพู่อารยา เขาเป็น ซี อี โอ เจ้าของบริษัทตัวจริงอะค่ะ ส่วนบอสกุมภาปุยฝ้ายอะเขาเป็นผู้บริหาร แม่จ้างเขาบริหารนะคะนะคะ เพนเป็นคนออกไอเดียว่าจะต้องเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ใช่ ไม่งั้นลูกน้องทำงานไม่เป็น ลูกน้องไม่รู้ทำงานไม่รู้เรื่องอะค่ะนะคะ เพนดีใจด้วยกับพนักงานที่มีรายได้ และเพนก็มีรายได้ด้วยค่ะนะคะ ถามว่าเพนจะกลับไปทำกิจการ phennapa rongrot ไหม ตอนนี้ยังไม่ทำค่ะ <laughs> เดี๋ยวตกเป็นของพ่อฟงอีก ปีนี้พ่อฟงก็ซื้อทองให้เพนเส้นละห้าบาทอะค่ะ ให้เพนสั่งมาจาก Lazada นะคะ ก็เป็นทองมาจากเยาวราชอะค่ะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟงก็ซื้อทองให้อะค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ เพนขอเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่โลกมนุษย์นะคะ ก็คือโลกเวอร์อะค่ะ ตอนนี้เพนอาศัยอยู่ที่บนดาวอังคารนะคะ คือเพนจะใช้คาถาเวทมนต์ให้น้ำลดเร็วๆอะค่ะนะคะ เพนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่น้ำจะลดเร็วหรือเปล่า แต่จังหวัดปทุมธานีบนดาวอังคารฝนไม่ค่อยตกค่ะนะคะ ฝนไม่ค่อยตกอะค่ะ และก็ไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมหมายถึงกรุงเทพด้วยอะค่ะนะคะ ว่าสีมือแม่มดเฮอร์ไมโอนี่เรนเจอร์ค่ะ คือส่วนที่เพนเล่นหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ สองพันยี่สิบหก เพนไปเล่นหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เอมม่าวัตสันค่ะนะคะ เอมม่าวัตสันเป็นนางเอกค่ะ เป็นเฮอร์ไมโอนี่แอนเจอร์อะค่ะนะคะ คือเพน ไม่ได้รับเล่นหนัง ไม่ได้รับเล่นละครนะคะนะคะ บอกแม่หนูเบื่อ หนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบเป็นนักแสดง มันทุกข์ทรมาน บางฉากอะนะแม่นะ หนูอยากไม่ไม่อยากเป็นเป็นนักแสดงทุกข์ทรมาน แค่หนูไปพรีเซนเตอร์สินค้าใน Lazada Shopee โอเค หนูสั่งสินค้าเขาจริงเขาลดราคาให้หนู หนูก็ดีใจแล้วแม่ บอกว่า ถ้าเขาจ้างเขาจะเอาหนูเป็นพรีเซนเตอร์อะเขาขายหนูถูกๆ หนูก็ดีใจเราใน Lazada Shopee อะนะคะ เพราะว่าหนูไม่ชอบซื้อของแพงอะค่ะ หนูชอบซื้อของดีราคาถูกอะค่ะ นะคะ อย่าลืมอุดหนุนบริษัทดอกลิปนะคะ ใช่ แม่แม่ชงให้เพนกินเป็นประจำเลยสินค้าในบริษัทอะปันโลเซ่โรสปันโลเซ่ไฟเบอร์ แล้วก็ปันโลเซ่วายอะค่ะ สิ่งที่เป็นทานแล้วก็โปรเจนโปรเจนนะคะ แม่ชมอยากให้เป็นสวยสวยมากอะค่ะ เขาจะเพนจะได้หาลูกค้าให้แม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพนรักแฟนคลับทุกคนนะคะ ทั่วไทยทั่วโลกค่ะ เป็นกำลังใจเพนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ